มาครับเราจะมารีวิวเครื่องตอกสแนปนะครับ KSL 3680 นะครับผม เปิดเครื่องด้านหลังครับ เปิดเครื่องด้านหลัง เปิดขึ้นมา
Welcome use Cashler punching machine.
เรามาดูวิธีการใช้งานของเครื่องตอกสแนปเครื่องนี้นะครับ
Please follow the voice operation. Please touch the stamping base.
โอเค ถึงหน้านี้แล้วยกตัว เซ็นเซอร์ตัว นี้ ขึ้นปุ๊บ
Please remove your finger and press any key to confirm.
แล้วกดลบทีหนึ่งครับผม
Safety testing is completed.
20 คือความลึกของตัว ตอกสแนปตัวนี้ ตัวเสาตัวนี้ 0 คือจะเป็นตัวนับจำนวนครับผม 0 คือตัวนับจำนวน วิธีการทำงาน ต้องเอามือแตะ2ปุ่มนี้นะครับ ต้องมือแตะ2ปุ่มนี้ ถ้าไม่แตะจะไม่ทำงานนะครับ แตะปุ่มเดียวก็ไม่ทำงาน ต้องแตะ2ปุ่มนะครับ ต้องเอามือออกแล้วก็แตะลงไป ต้องแตะ2ปุ่มนะครับ นี่จะนับจำนวนละ2ครั้ง ถ้าเราจะรีเซ็ตก็กดตัวนี้แช่ไว้ กดตัวนี้แช่ไว้ อันนี้ LED ครับ ปรับได้ถึง9ระดับ อันนี้สูงสุดละ
Light decrease, light decrease, light increase, light increase.
แล้วก็กดโอเค ไอตัวนี้ก็ปรับความสว่างของเซ็นเซอร์ครับผมเรามาดูกัน เห็นชัดๆเลย เรามาดูกันนะครับ ดูตัวนี้อยู่ที่9นะครับ ความสว่างของเซ็นเซอร์
Laser decrease. Laser decrease.
พอ0ปุ๊บ เส้นของเซ็นเซอร์ก็จะไม่มีคือปรับความสว่างของเซ็นเซอร์ครับผม เพิ่มขึ้นไป
Laser increase.
ตัวสักประมาณ
Laser increase.
5พอครับ
Laser decrease.
เอากดโอเค สองปุ่มนี้คือ speed ความเร็วครับผม ความเร็วของ การต่อครับ การตอก snap อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่9เร็วไป เราจะมาดูความแตกต่างนะครับ
Speed decrease.
เอาที่1ลึกลงมาหน่อย ลึกลงมาหน่อยเพิ่มตัวเลขขึ้นไปครับ ถ้าต้องการให้มันลึก
Position increase.
เพิ่มตัวเลขขึ้นไป
Position increase.
สัก80แล้วกัน
Position decrease.
เรากดโอเค เราจะมาดูนะครับเราต้อง ถ้าไม่เอา มือแตะ2ปุ่มนี้จะไม่ทำงานนะครับ เอาออกแตะ ออกแตะถ้าแตะค้างไว้จะไม่ทำงานเลยนะครับ จะไม่ทำงานเลยนะครับ เอาออกแตะโอเค เรามาดูความเร็ว เมื่อกี้อยู่ที่1ไปที่9นี่คือ speed
Speed increase.
โอเคกดโอเคครับ เรามาลองดูแตะ2ปุ่ม เหยียบปั๊บ มันจะเร็วขึ้น จะเร็วขึ้นก็ การรีวิวของเครื่อง ตอกสแนปเครื่องนี้ก็ การทำงานก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากครับใช้งานง่ายนิ่มสะดวกมี safety ให้ด้วย ครับผม รีวิวครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ